แม่น่ะนอนแต่เว
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องปองปายเนาะ มากินดองมันพี่น้องกันบ้านน้อยเฮาร้านทราย สั่งให้ร้านทรายเปิดปิดเพลงสิบนาทีว่าซั่น
สบายดี
อีแม่น่ะอีแม่น่ะนัดเฮามาเล่นมากอกแกกเมื่อคืนน่ะเฮาบ่มา
มาน้ำตากระมื่นบอกคืออันหลับโทรศัพท์หรอกะ
ลูกจะมาเบิดอยู่สามล้าน
คือนี่
สามเพลง
เออ
อิ๊ว
ไม่ได้ไปบ่ได้
เฮาบักเทนเจ้ตวนผัว
อ้าวอยู่แล้วกันตลกอะไร
เมื่อคืนน่ะ ไผก็บ่มา
งามเตะ
ป้าพร้อมพร้อมหวานเนาะลาบก้อยซอยขม
อืม
พร้อมหวานอีแม่จะกินหวานแล้วแม่หมดจะขึ้นปากแม่เอ้ย
บ่กินกับหวานอยู่แล้วก็มื้อนี้
เขาพี่นั่งเขา เด้อนั่งกะละวังเด้อพี่น้องเอ้ยเก้าอี้ไงายหลังเด้อ เก้าอี้ ซุยทรายกำลังเริ่มจดเนาะรายชื่อ
สี่แม่
กินกินอีแม่กิน
กินน้ำหมูกับพัดลงมือ
ว้าย
ก็คือว่าแม่สิหอก
<laughs> อีแม่
อีแม่กินเบิดแล้วก็สั่งเอามาใหม่
มามาสิกินเองดอกสนะขนาดนี้นะเฮาสิพาดหวานกันเฮาเอ้ยร้านมาบวงมานำ
คือสิหิวแห้งใช่ไหมล่ะ
ลาบขมต้มแซ่บ
บ่วงแม่
อีแม่นี่คือหนาซ้อหนาใสแท้วะ
กำลังมีความหัก
ความหัก
เฮ้ยคนกำลังมีความหักมากันจังซี่แหละ
สั่งเด้ สั่งอีแม่เด้
อันผู้บ่าวกะบ่แม่นว่าสิอันโอ้ยเอ็งเราบ่กล้าห้องอีพ่อบ่ได้เฮ้ย
อืม คักเลย
อืม
หวาน
ผู้บ่าวน่ะก็ล้านกูอะไหมผู้บ่าวอีแม่น่ะก็ล้านกู
อืม แซ่บแห้งเลยหวานน่ะเฮ้ย คักเลยหวานน่ะ <coughs> เขาในเด้อเขาในเด้อ พี่นาง พี่นางมากินข้าวก่อนแล้วอ่ะ
ยังบ่ทันมา
สาวจอยกำลังเสิร์ฟอาหารอยู่ อีจอยมันได้นอนนะยังแต่เมื่อคืนนะ โอ้จอยมึงได้นอนแล้วแต่เมื่อคืนนะ
แม่กินอะไรเด้อว่าบ่ทันมีหยังมีแต่ข้าว
โต๊ะกลางโต๊ะกลางไงเด้ พอเวลาสิบนาทีพี่น้องก็ปิดเพลงเพราะว่า ยังเงิงอยู่ข้างในพุ่นแหละพอ ยังเงิงเป็นเจ้าภาพ กำลังหลังมา แห่เคยไปบ้านน้องวัดพี่น้องเพิ่นได้เมียทางบ้านน้องวัด เอาเอาบอกแพงเจ้า มึงดูเฮ้ย เปลี่ยนเจ้าของ
เด้ผู้เจ้าเด้ผู้เจ้ามากันนะ
อืม เออ ไปเลย ลงมือได้ไหมลงมือได้ไหมเอ้ย อีเมบอกว่ามีแต่ใบพันอีเมบอก
อีแม่อีแม่เอาใบกล้วยน่ะแหละใบใบพันน่ะใบกล้วยใบหนึ่ง
งานแต่งร้านทรายพี่น้องจ้าน้อง น้องเบากับโกนั่นแหละเออเออเออ เฮียนเฮียนได้กินไร เออ อืมอืมอืมอันนั้นก็จะเป็นไงเงี้ยบุดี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 
น่ะลงมาอีละป้าอะไร
ทีมงานแม่ครัวก็ลุกกุกกิ๊กอยู่ เพิ่นก็บ่ได้บอกแขกหลายว่าซั่นอืมเพิ่นสบายดีพี่น้องนางบอก เฮ้ย ใส่น้ำแข็งบ่นาง บอกเอ้ยว่าแซ่บแล้วหวานเนี่ยขาดกันเลย
เข้ามาเข้ามา
นายใหญ่มึงระวังเก้าอี้หงายหลังเด้อ บ่มันพลอยเด้
ให้บอกง่ายคนหนึ่งแล้วบอกเป็นบทเรียน
เมื่อคืนพี่แอวันนั่งยังปอกโหลดตรงกลางนะ
โยกกันบละ
ผู้ไม่ใหญ่ ด้ามไม่ใหญ่ไม่ใหญ่แล้วสอนสอง <laughs> ปลาตัวพี่นางเสิร์ฟเองว่าน่ะนะ บ่บ่ได้ซ่อนตัวนี้นะ สิซ่อนซ้ำบ่น่ะนี่ เพิ่นเสิร์ฟพ่อใหญ่เคี้ยวเพิ่นโพดโพมะม่วงแตง
แจกให้ท่านผอแน่ผอแน่
แม่แม่แหล่บ่แม่แหล่เมื่อ โอนนะโอนนะ บ้านน้อยน้องแต่ข้างเฮือนเบาดาวพี่น้องต้องขามกันนั่นแหละเนาะ จะว่าจอดรถเขาบอกว่าพี่เอ้ยผากรถเด้อว่ะ บักเทนแม่ทำไมแม่ใหญ่สอนไม่มาเลยเมื่อคืนน่ะ
มึงกา
อืมอีเจ้าก็ออกไปโทรหาอีก
หมอแม่นเฮ้ยเพิ่นจะเอาแห้งว่าไปปีนตะพังคองมื้อนี่
สัมปปิ้นผู้เข้าอีเมกันว่าโอ้ย
บ่แต่ปีนภูเขายังผ่านมาเลยโอ้ยประชายังแต่ผ่านกองหมู
โดย กับบริยะได้ออกมาทำมือตาบอกถึงแต่โดนบัดนี้เอาแล้วบริษัท
แสดงมึงก็ไปตำมะหุงมากินเฮ้ย มีอยู่ได้ มีตู้เย็นแม่ปากกาว่าเมื่อคืนอยู่ตู้เย็นมะหุงนะ อืม แสดงมันแดกอัน
โอ้ย
ซีนบ่ได้มันต้องกินหมูฮะ
เห็นอีตวนก็มาเมื่อคืน
เองเนี่ยโทษ
เป็นตะนั่งที่ตั้งนี่นะ ห่วยมันก็เป็นตายอยู่หั่นแหละ ให้เจ๊มานั่งก็ได้เป็นอะไร ก็ระวังเขาหั่นแหละ
ระวังเด้อพี่น้องเอ้ยเอ้ย ก็จะกินหลายเด้อพี่นางเด้อคันย่านเก้าอี้มันหงายหลังก็เด้อ
ไอ้อีงามมาจับปลา
คำแดงไปจับ ห้ามสดเด้อหวานเฮาถั่วนี่นะเฮาสดแล้วอืม
อืม
แม่คือมาหวานหลายแท้เนาะหมดจะขึ้นกับมื้อนี้แหละเนาะ
ถ้าอยากสดกระสดแม่มันบ่มีบ่ตั้งแม่ตั้งไว้ บ่แม่นสิเป็น
เมื่อคืนนี่มาตอนใดตอนหัวค่ำดำ กะอิ่มกะอิ่มอยู่เขาห้องกินต้มไก่เพราะว่าอิ่มแล้วดึกๆมาเสียเงินหัวต้มไก่อยู่ไสซุ
บัดนี้เงินก็เสียท้องก็แหงบ่
บอกว่าหิวเงินก็ไปเลยจ้ะ
เออเอื้อนก็เสียห้วยหลายเติบแล้วเจ้าตาละพากินสักกีบก็บ่ได้กินเลย
อืม
ว่าอีหนวดแล้วมาสั่น
เอ้า
พี่หนวดทำไมบ่
สั่นไปสั่นมาพ่อว่าซั่น มีแต่พี่มีแต่พี่น้องเจ้าของนางวะ พอแล้วพอแล้วคนอื่นบ่ได้มาเด้ บ้านนอนแรกก็บ่มีมาไผมาจักคน อีแม่ก็เงียบ
มาทำสิ่งโทษไปหลับโทรศัพท์เนี่ยก็มึงเจ้า
ผูกแขนผูกแขนพี่น้องปองปาย
บ่แม่น
อีแม่ว่าขอกินข้าวก่อนอีแม่ว่า
นอนอย่างเดียว
อยู่นั่งก็ได้นะพอ
บ่อยนอนอย่างเดียวบ่
ขอกินก่อนหัวเลย
บริดีมันกินเลยกิน
ดีเจ้าบ่าวเพิ่น ผูกแขนแล้วก็จะสิแห่เคยไป
เฮ้ยเต็มมุกเต็มหอเสือนี่เด้อ
แม่มาขอเจ้าคือบ่ได้มานอนพี่เมื่อคืนน่ะ
พอคนมาก
พอคอนมาติอืม
เขาก็เมื่อ กันมาแล้วก็
แดง
มาเช้านี่บ่มีคนเขาคน
เนี่ยอ้อ
ที่จะหาไปหนัก
<laughs> โว้
โอ้ย
เอาไปเนี่ยรับจะขึ้นท่าที่รับไปออก
โบ ก็ได้ว่าอันเจ้าถามผู้ย่างไปน่ะ
บ่เนี่ยออกแล้วจะมีให้
เอาสิมือ
ส่วนมากก็มีบ้านน้องแตะเนาะหลายเนาะ น้ำมง
เอาคนมาน้องแตะนะว่า
น้ำมงเฮาบ่ค่อยหลายปานใด
ไปน้องพระเจ้าอยู่หนึ่งไปมา มันน้องงานน้องแตะประเทศบ้านอื่นร้ายบอกบอกเลย
บ่แล้วน้ำมงใหญ่นะแม่
น้องใหญ่มันก็มาอยู่
เด้น้ำมงใหญ่น้ำมงใหญ่โตหนึงนี่
เวลามากัน
โอ้ยแม่นี่เลิศค่ะบ้านโนนสว่าง
อันนี้บ้านได้จากห้างจุ่มห้างบ้านได้
อันนั้นบ้านโคกกลาง คือเจ้าอยู่บ้านโคกกลางเด้อ
เฮ้ยมันบ่ได้แม่นมาพูดกะ
ว่าพี่นางจะไปหาหน่อไม้ใส่ได้บ่หลายๆนะ ป้าคุณแม่นี่จะแม่นดูเนาะว่ะ แม่ใหญ่เขี้ยวหากะมาพี่น้องเอ้ย แม่เฒ่าใหญ่แม่เฒ่ากลาง
สี่กะยะอยู่
หน่อไม้นะ
เอ้ย
โอ้ยกับป้าหวานมาทางพี่น่ะกว่า
หาปลามันบ่ตีเลยน่ะ
เออ
ก็สิได้มันน่ะ
โอ้
เกินไป
ห้องห้อยนะพ่อ
อืมมันบ่กบบ่ดีได้ป่ะมันยังได้มันน่ะ
บ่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 
ไปถึงห้อง
จะสะออนหน่อไม้เนาะ
เยี่ยมไปก่อนได้หนังตาละ
นี่คือกบคือเกียดอยู่บ่ได้ดอกไรกบบ่ได้
แม่ใหญ่เคี้ยวมาพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าใหญ่เพิ่น
นี่บ่ไปใส่นี่น่ะ
หมาเทียมตีตึกตึกกับเธออยู่วะ
เคยอยู่
บ่บ่อยากเกี่ยวนะพานใหม่นะ
แซ่บพะนะพี่น้องเอ้ย
โอ้โอ้จะพ่อมันยังแรงมาแล้วจ้ะนะ
ทั้งครัวเฮาก็โอกกะโลก
บ่อยากเกี่ยวไปหาหน่อไม้
โอ้ยายเขียว
ถ้าบ่ลงคนบ่ตกโอ้ย
ทางนี่บ๊ายบายเลย
บ่ได้เฮ็ดหน้าแล้วปีนี้
ห่อหมกห่อหม้อกินได้กว่าคันว่าหน่อไม้ลายก็ได้
ยังยังก็
อีแม่
ไปลาบขาวจังนั้น
แม่ ฮัลโหลมีแต่โนนสว่างมันมีแต่โนนสว่างนั่นพูดเลยเดี๋ยวนาการกำลังมาอีก <laughs> อิ๊ว
ตามหมู่บ้าน
เออ
นี่เป็นนั่นสว่างไอ้ต่อยนักการหน่อยมาบ่
<laughs> อิ๊ว
น่ะ ไปทู่น้ำแล้วแม่
โพดโพขี้เขาซะแล้วซ้ายเขาอีกแล้ว
จำมาบอก จำไง
ฮัลโหลค่ะ โอ้
ยังขอพี
น้ำโมงใหญ่ในห้องดูเถอะเนาะ
ฮะ อีปอมาแล้ว
น้ำโมงใหญ่เฮาในห้องดู
คำว่ามึงไม่นะ
โคกกลางกับห้องอันนี้โคกกลาง
คนกินเขาเอาให้มันแน่แล้ว
<laughs> สั่งน้ำละเท่าสี่สิบบาท
ร้านนาวเงิน
พี่น้องจะมาเฮานี้เฮาก็เสียลาเด้อพี่น้องจะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วขอบคุณทุกเมนทุกกำลังใจ
โอ้ยทำไม กินซื้อห้างมันเศร้ามาได้
อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพบกันใหม่คลิปหน้าแม่มาสบายดี
เอา ของเขาเอากันแต่พระเล่ากัน